ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้พาทุกท่านเดินทางมาที่จังหวัด สระแก้วนะครับมาดูทุเรียนราคาถูกกันบ้างนะครับวันนี้ยุทธพงศ์เองมีเรื่องเล่ามานะครับจาก ตลาดการค้าชายแดนจุดผ่อนปลนระหว่างประเทศนะครับบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้มี ราคาทุเรียนนะครับที่สระแก้วมามาแจ้งมาบอกมากล่าวกันนะครับราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะครับเอ๊ะหลายท่านคงตกใจนะครับว่าราคาสามสิบบาทมันขายได้ยังไงนะครับราคาตามภาพเลยที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับเป็นทุเรียนที่ถูกนำมาขายที่ตลาดแห่งนี้นะครับเป็น จะเป็นจะบอกว่าพี่น้องชาวสวนหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ไปรับมาจาก สวน หรืออาจจะเป็นทุเรียนบ้านของชาวบ้านแถวนี้แต่นำมาเสนอเพราะว่ามันมีทุเรียนราคานี้จริงๆตามที่ เห็นในภาพนะครับตามที่แอดมินเองนะครับเคยไปสัมผัสแล้วก็ไปดูมาแล้วนะครับก็มีพี่น้องหลายคนก็ตื่นตาตื่นใจที่อยากจะไปชมนะครับผมเองคนหนึ่งก็ได้ยินเรื่องราวทุเรียนถูกผมเองก็อยากไปดูนะครับมีที่ บ้านเขาดินนะครับคลองหาดสระแก้วนะครับผมใครที่จะไปดูก็ไปได้นะครับแต่แอดจะแนะนำอย่างนี้ว่าทุเรียนที่มานี้บางลูกก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่ดูทุเรียนเป็นก็อาจจะได้ทุเรียนดีก็เป็นไปได้นะครับลองดูนะครับตาดีได้ นะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับมีที่สระแก้วแล้วนะครับหลายท่านก็ส่งข่าวมานะครับเพื่อนๆกันพี่ๆนะนะตลาดที่นี่เองก็มีทุกสายพันธุ์นะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นก้านยาว ชะนีนะครับพวงมณีกระดุมหมอนทองนะครับมีทุกสายพันธุ์เหมือนกันนะครับที่นี่ที่ คลองหาดสระแก้วนะครับผมเองก็ไปมาแล้วนะครับก็ นำเสนอเล่าให้กับพ่อพี่น้องได้ฟังกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ราคาตั้งแต่สามสิบถึงแปดสิบบาทนะครับฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านค้าขายร่ำรวยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ